ไม่มีอะไรทำเลยให้ตายสิ
เล่นไอ้ วัวเมื่อกี้น่ะ
ผมไปเล่นมาเมื่อกี้มันอ่ะมันจัดเลยโคตรมันอ่ะผมเล่นมาวัวโคตรมันอ่ะ
มันดิ ได้ได้ยี่สิบ
เออมันอ่ะมันจัดเลยวัวว่าพี่อยู่สีเดียวกับผมสินะ
เรามือสีแดงสีแดงวะ
สีสีสาย carry อ่ะ
<laughs> สีแดง
เออโคตรมันเลยผมเล่นอ่ะไม่เอาอะไรเลยอาจจะแทงเพื่อนกันอย่างเดียวเลยอ่ะโคตรมันอ่ะ เล่นมามันจัด เดี๋ยวเอาจริงเอาจริงใน airdrop ขอเอาจริงใน airdrop แล้วกัน เฮ้ยใคร donate กาชามาส่งสลิปมาด้วยนะครับเอ้ยใครอยากส่งสลิปก็ส่งมาใน Discord นะครับ ลืมส่งสลิปมาใน Discord นะครับ คนที่ donate กาชา เพราะว่าผมจะเอาชื่อขึ้น stream จะเอาชื่อไปติดตรงปลายปืนบวกห้าเออ อย่าลืมส่งชื่อด้วยนะครับ ฮันนี่หรือเปล่าวะ
พี่ครับปกติเขาเขาฟาร์มกันที่ไหนครับพี่
ไม่น่าใช่
ปกติเขาอีเขาฟาร์มกันที่ไหนพี่
สวัสดีครับไอวืด
เตะค่ะคุณทากะ
มีเหล็กขายไหมครับเนี่ยคุณไอวี่
ไอ้นะพี่ปกติปกติเขาฟาร์มที่ไหนนะพี่
ไม่มีเลยในตู้ยังแบบมีแค่อันนี้เอง get item อะ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไร
พี่ชื่อโฟครับ
ของไอโพค่ะงั้นหมด
เฮ้ยทำงานบนรวยเหรอครับ
ไม่รวยถ้าแต่ถ้ามี skill อะรวย ต้อง skill เยอะๆอะ
อี ขออันนี้ได้ไหมครับขอไอติม
ได้ครับเลขอะไรเอ่ย
เลขหนึ่งหนึ่งห้าเป็นไงบ้างครับเนี่ย
หนึ่งหนึ่งห้า เป็นคนใกล้ตาย
พาไม่พักเลยเหรอครับ
เพิ่งเข้ามาฟาร์มเองอะไม่ค่อยว่างเลย
เรียกอะไรครับเรียกอะไร
เลขสี่สามเก้าครับผม
แล้วแก๊งเป็นไงบ้างครับเนี่ย มีตรงมีตีไหม
พยายามหาอยู่ค่ะช่วงนี้
ไม่หรอ
แต่แต่ขอไม่ตีไม่ไม่ตีกับรุ่นใหญ่นะไม่เอานะ
ขำอะไรครับเนี่ย เอา เอ้ยเห็นบอกอยากใส่สีขาวไว้ครับเห็นบอกอยากใส่สีขาวไว้
ไม่ก็กลัวแบบบอก ไม่ก็กลัวแบบบอกว่าเออมีตรงมีตีไหมสักพักหนึ่งแบบอ๋อไม่มีคนตีด้วยเหรอมาตีด้วยไม่เอาเด้อ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
เอาเหรอ
ผมเห็นอยากใส่สีขาวอะไรเงี้ยครับ
กล่องอยู่สามสิบตัวเอง
ใช่เหรอครับ
สีดำก็ได้อบอุ่นเดียว
เกาะมีศูนย์ตัวครับตอนนี้
ไปไหนหมด
ออกไปหายหมดแล้วครับละลายไปกับน้ำ
อะทำอะไรคะเนี่ยช่วงนี้
พอดีเป็นสายบ้าไปหน่อย
ไปตีกับใครไหม
ไม่มีแล้วครับไม่มีตีเลย
เห็นวันนั้นตีกับใครนะ
ชีวิตช่วงนี
ตอนนั้นตีกับใครนะที่ขึ้นมา
้ ทำทรงอย่างเดียวแล้วครับชีวิต
เอาคุณทากะฟาร์มอะไรปกติ
อะไรนะครับ
ทากะฟาร์มอะไรอ่ะ
ฟาร์มรักครับมีอยู่ฟาร์มเดียว
ไว้ มีหรือเปล่าเรามีหรือเปล่าเนี่ยฟาร์มรักเนี่ย
ไม่มีครับ
เออไม่เคยเห็นคุณทากะมีฟาร์มรักเลยไม่ถามบ้างเหรอ
จริงจริงจริงครับ
อุ้ยทำทำไม เสียงเหมือนเรารู้ไม่ค่อยจริงเลยอะ
เรื่องจริง
<laughs> เสียงเสียงดูแปลก
ไม่ครับหมายถึงเรื่องจริงเลยผมโดนกล่าวหามาเยอะแล้วเรื่องผมมีฟงมีแฟนน่ะมีไอวี่นี่แหละพูดจริงไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะครับ
ๆใช่เหรอ เอาก็ไม่เคยเห็นจริงๆไงรู้จักกันตั้งนาน
จริง ก็จริงครับจริง พูดเรื่องจริงครับ
แต่ทำไม ทำไมพอแบบพอพอมาสอบถามตรงนี้แล้วรู้สึกแปลกๆเวลาคุณทากะพูดเหมือนที่เราพูดมันไม่จริง
ผมเก็บผมอัดอั้นมานานแล้วครับ ผมอัดอั้นมานานแล้วครับมีแต่คนกล่าวหา
อันนี้ก็บอกให้เขารู้ไปเลยละกันเนาะ
เออมีแต่คนกล่าวหาผมครับผมอัดอั้นมานานแล้วมีแต่พวกกล่าวหา
ใช่หรอ ใช่หรือว่า
พี่มีมีไฟฟ้าขายไหมเม็ดหนึ่งพี่
ไม่มีเลยครับน้องชายพี่จนมาก
มีเศษปะ มีเศษปะ
ไม่มีเลยครับมีแต่แร่ทองเอาไหม
หรอครับแบบไม่เฮคนนี้มีเหล็กขายไหมครับสักห้าร้อย
แต่เศษ
ไม่มีเลยครับ
<laughs> แต่ว่าเหตุจนค่ะตอนนี้
ผมไม่มีครับผมไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นครับแหมอยู่คนเดียวครับ
จนทุกคน อ๋อ ไม่เคยเห็นจริงๆนะเอ้าคนอื่นเขาเคยเห็นเหรอหรือว่าหรือว่ามันมีส่วนที่เราไม่รู้
ใช่ฮะ ไม่มีครับไม่มี
ไอ้แบ็คขอซื้อเพชรไฟเม็ดหนึ่งแบ็ค
เขาคิดไปเองกันทั้งนั้นนะครับคนอื่นอ่ะ
ไม่มีเลย
อ๋อ
ใช่มีแต่คนคิดไปเองอ่ะ
ขอโทษครับ
หรอครับมีใครมีเหล็กขายตั้งห้าร้อยไหมครับเนี่ยตรงนี้
เลือด เลือดเหลือติ่งหนึ่ง เอาหมอก็ได้ไม่ต้องชุบเปลือง
มีครับเอาไหม
เฮ้ยเอาครับเอาแม
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
ไม่เอาไม่ไม่เอาหกร้อยเลยครับไม่เอาหกร้อยเลยเหรอ
่
ได้สองชุดนะ
โอ้ไม้บวกสี่มาสินี้
หกร้อยเลยก็ได้ครับเลข หนึ่งหนึ่งห้าครับ
เอาแล้วมาเหลือนิดเดียวไม่ใช่หรอ
โกหกอีกหนึ่งเสียงโอ้โห
ใช่เหลือนิดเดียว
ไม่มีใครเชื่อกันเลยว่ะ
ไม้บวกสี่มาตีไงไม้
เลขเจ็ดสองหกครับ
หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์อะไม้บวกสี่อะ
เลขอะไรนะครับ
มามาขึ้นอยู่ใช่ไหม
เจ็ดสองหกครับ อ๋อห้าหมื่นพอครับ
อ่า
มันก็ห้าหมื่นอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ครับลูก
ขอบคุณครับ
โอ้ตายแม็ก
ห้าหมื่นพอเหมือนลดให้อ่ะเปล่ามันขายห้าหมื่นกันอยู่แล้ว เงินดูน้อยจังผมเอาไปรับเงินแดงมาครับเมื่อกี้ในตู้อะเอาไปรับเงินแดงเอาไปรับเหล็ก เอาไปรับเหล็กมาทำที่งัดเนี่ย รับของมาเยอะ เอาไปรับของรับของมา
นะนะ นะ
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย ไอเด็กนี่น่าสนใจเสียงเด็กคนนี้น่าสนใจ
อะไรนะ
มี
สวัสดีครับหนูน้อย
มีเพชรเพชรแดงขายไหม
เพชรแดงเหรอ
ใช่
เฮ้ยเสียงไอ้หนูน้อยคนนี้น่าสนใจว่ะ
เพชรแดงเอากี่เม็ดอ่ะ
ไม่ได้เสียบอลนะไม่ได้เสียได้ครับบอลอะ
เอา เอา เอาไม่ได้หรอกแพงโคตร
ไอ้หนูชื่ออะไรอ่ะ
ตาม
โอ้ยไอ้กะล่ำแต่งตัวเดี๋ยวนี้ไปแต่งตัวไปติดไอ้นี่แล้วไงไปติดเทสดีแล้วไง
อ๋ อ
เสื้อสีเขียวหายไปไหนหมด
เปลี่ยนแนวบ้าง
เอ้ยแต่งอย่างนี้แปลว่า
อยากเปลี่ยนแนวเฉยๆ
แต่งอย่างนี้แปลว่าเป็นนักร้องนะไหนร้องเพลงสิสักเพลงหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
เอ้าไม่ได้เจอกันนานอ่ะขอสักเพลงได้ไหมล่ะ
โอเค
แล้วมันนี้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  กาชามาวันนี้ครับกาชามาวันนี้ อ่าขอขอเพลงสองเพลงได้ไหมล่ะไม่ได้เจอกันนานอ่ะ
เพลงเดียววะ
เอาสองเพลงได้ไหมเอา
เพลงเดียววะ
เอาสองเพลงได้ไหมอ่ะ
เพลงเดียววะ
อ่าสองเพลงแล้วกันอ่าเอาเลยเอาเลยร้องเลย
อ่ะเพลงเดียวแล้วกัน
อ่าสองเพลงแล้วกันอ่ะ
เพลงเดียว
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้อยากร้องสองเพลงก็ไม่บอกก็ได้ อ่ะเพลงเดียวก็ได้เพลงเดียวก็ได้